คิดว่ารอบนี้น่าจะใช่ยอดห้าแต่กลับกลายเป็นสุดขาสามลงขาที่สี่คิดว่าขา B มาแน่แน่อ้าว กลายเป็น B ลงสรุป B กลายเป็นยอดห้ายอดใหม่ ยอดห้าแล้วก็ห้าอีก บางทีขา C เห็นเห็นใช่แน่แน่กลายเป็น C fail เป็นประจำ เอาง่ายๆเลย Elliott Wave ไม่มีวันผิด คนผิดมันคือคุณเอง คุณคือคนนับผิดเอง ท่องเอาไว้ ทฤษฎี Dow Theory ยกกันขึ้นไป Low ใหม่ High ใหม่ ยกไปเรื่อยๆ ตี trend line ชัดเจนว่าเทรนมาแน่ เรียนรู้กันง่ายๆ มีข้อมูลให้ดูกันเต็มไปหมด ทำไมยังเทรดไม่รอดในตลาด ถ้ามันดูง่ายได้ขนาดนั้น น่าแปลกจริงๆ แนวรับแนวต้าน แนวจิตวิทยามวลชน แนวที่มีความสำคัญในอดีต และมีนัยสำคัญสำหรับนักเทรดทุกคน ทั้งมือใหม่ และเก่า ที่ต้องดูต้องใช้ แต่ทำไมทะลุเป็นประจำ มันก็ยังดูยากๆอยู่ดี ได้เสีย ห้าสิบ ห้าสิบ indicator หลากหลายสารพัดที่ไว้ใช้ดูสัญญาณ การกลับตัวของกราฟ ดูไปดูมาขัดแย้งกันเองไปหมด ก็ยังเทรดไม่รอดเหมือนเคย แท่งเทียนกลับตัว ท่องจำมาแล้วทุกรูปแบบ จำจนขึ้นใจมั่นใจว่าใช่แน่ ลงสนามจริง เจอรูปแบบที่ใช่ ใส่เต็มเต็มสรุปถูกผิด ห้าสิบ ห้าสิบ สรุปว่าต้องทำไงต่อ pattern กราฟ เรียนรู้ท่องจำได้หมด ใช้เวลานานนับเดือนนับปี สามเหลี่ยม ธง ถ้วยชามคว่ำหงาย ผีเสื้อ และอีกสารพัดสัตว์ จำได้ไม่เคยพลาด ก็เห็นผิดเป็นประจำ สรุปเลยครับ ตราบใดที่คุณไม่เข้าใจตลาด ไม่เข้าใจว่าพวกรายใหญ่เขาคิดอะไรอยู่ ไม่รู้ว่าเกมแห่งการเงินที่มีผลประโยชน์มหาศาล มันไม่เคยมีความปราณีใดๆกับรายย่อยที่อ่อนแอ ถ้าผลประโยชน์มันลงตัว เข้าทางเขา เขาจะไม่ปล่อยให้คุณรอดออกไปจากตลาดนี้ได้เลย หากเราไม่รู้เท่าทัน พวกรายใหญ่ และเราใช้แต่การท่องจำกราฟ แบบที่คุ้นเคยกันมาตลอดในการเทรด เราคือเหยื่ออันโอชะ ดีๆนั่นเอง